เนี่ยเดี๋ยวสุกพร้อมกันเนี่ยสุกพร้อมกันเนี่ย วานน้องโอเลยครับ แล้วเครื่องหมุนนี่ทำเจ้าแรกด้วย
เครื่องหมุนนี่เจ้าแรกด้วยนะฮะ
เนี่ย เนี่ยต้นตำรับเลยเนี่ย
เตาหมุนเจ้าแรกนะครับ
มีอยู่เจ้าเดียวจริงๆครับผม
ครับมีอยู่เจ้าเดียวนะฮะที่นี่นะ
เจ้าเดียวเจ้าสุดท้าย
ครับ ขายมากี่ปีแล้วครับเฮีย
22 ปีแล้วผม
22 ปีนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแจงลอนคุณโต๊ดนะฮะ ไม้ละ10 บาทนะฮะ
ไปปลาทะเลครับปลาทะเล
พิกัดตลาดประมงท่าเรือพลีนะฮะ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เป็นตลาดวันเสาร์นะฮะ มีทุกวันเสาร์นะครับ เป็นย่างเตาถ่านนะครับร้านนี้นะ
ครับหนูกี่ไม้ดีจ๊ะ
ไม้ละ10 บาทมีอยู่3 อันนะครับ
เอา5 ไม้ค่ะ
หนูรอ5 ไม้ขอลาสุกสัก5 นาที
ได้จ้ะ
ก็จะใช้เวลาหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวพี่สุกพร้อมไหมน้องขอลาผม5 นาที
ก็แจงลอนนี่ก็จะ เป็นเหมือนทอดมันนะฮะ
5 ไม้พอไหม
ครับ
เติม
เดี๋ยว
ก็ต้องรอแป๊บนะคะ
เดี๋ยวขอลาผม2 นาทีใจเย็นเดี๋ยวใจเย็น
สุกไม่ทันนะฮะ
ครับผม
จ้าสักครู่นะ
จ้าจ้าจ้า พี่10 ไม้นะขอลาผม
โอ้
13 นาที
คนละ10 ไม้ 20 ไม้เลยครับ
14 นาที ไหวไหม โอ้14 นาที ไปเดี๋ยว
ไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยฮะ
อันนั้นครบยัง15 ไม้ เดี๋ยวหนูรอแป๊บเดียวนะคะไม่ลืมแป๊บเดียว
15 ไม้แล้ว
เนี่ย4 ไม้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวไอ้น้องนี่หนูว่า5 ไม้เนาะเดี๋ยวแป๊บเดียว
ได้ไหมคะ
ฮะ
4ได้ไหม
4 ไม้
ได้ เดี๋ยวต้องรีบให้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเหลือ3 ไม้เหลือ2 ไม้
ตอนนี้ลูกค้าเต็มหน้าร้านแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะเดี๋ยวแป๊บเดียว
เฮียขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับเฮีย
เริ่มขาย2:30นะครับผมเริ่มย่าง
ครับ ครับเริ่มย่างนะฮะ
ได้ผมขอรับพี่14 นาทีนะเดี๋ยวมาได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ของแม่ครับ
บ่าย 2:30 นะครับ ถึง4 ทุ่มไหมครับเฮีย
ประมาณ3 ทุ่มครึ่งครับผม
3 ทุ่มครึ่งนะฮะ
ครับผม
ครับ ปกติแล้วคนเดินถึงกี่ทุ่มครับเนี่ยที่นี่
ก็ประมาณ3 ทุ่มครึ่งครับผม
ครับ3 ทุ่มครึ่งก็หมดแล้วนะฮะ
4ไม้ให้น้าก่อน
5 ไม้ยังไม่ครบ
15ไม้ครบก่อนแล้วให้น้าไม้4ไม้
เตาถ่านนะฮะ
ครับผมเตาถ่านมีอยู่เจ้าเดียวหนึ่งจนครับผม
ครับมาอยู่เจ้าเดียวนะฮะที่นี่นะ
เจ้าเดียวเจ้าสุดท้าย
ครับ
แล้วเครื่องหมุนนี่ทำเจ้าแรกด้วย
เครื่องหมุนนี่เจ้าแรกด้วยนะฮะ
เนี่ย เนี่ยต้นตำรับเลยเนี่ย
เตาหมุนเจ้าแรกนะครับ
เพราะไม่งั้นไม่กล้าขึ้นป้ายครับผมว่าเราเป็นคนทำเจ้าแรก
ของ ครับ ครับ เจ้าแรกของชลบุรีเลยนะฮะ ร้านนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
ไม่ลืมของหนูเดี๋ยวแป๊บเดียวครับไม่ลืมครับไม่ลืม
ขายมากี่ปีแล้วครับเฮีย
22 ปีแล้วผม
22 ปีนะฮะ โอ้โห
ป้าจ่ายตังค์ครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่ธรรมดา
อันนี้ก่อนไอ้น้องนี่ก่อนฮะ4ไม้นี่ก่อน
ย่างไม่ทันครับ
ครับไม่ลืมครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวไม่ลืมครับไม่ลืมแป๊บเดียวขอเราผม4 นาทีแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ถ้าจะได้แล้วก็ จะพองนะฮะ
พ่อค้ายอมรับผิดคนเดียวย่างไม่ทัน
พองบวมๆย่างไม่ทันครับ
ไม่เถียงสักคำเลยครับผม
<laughs> ย่างไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปั้นนะ
ครับผมเลยครับผม
นี่ฮะ ปั้นหลังร้านเลยนะครับ แต่ละวันนี้ปั้นวันละกี่ไม้ครับ
ไม่รู้
<laughs> คนปั้นไม่รู้ <laughs> เยอะนะฮะ ใช้อันนี้วันละกี่โลครับ ตัวแจงเนี่ย
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันขั้นต่ำวันละกี่โลฮะ
ต้องถาม
รอแต่ผมให้น้อง
เขาดูว่า วันนี้ทำกี่โล
โอ้
ไม่ต่ำกว่า20 โล
ไม่ต่ำกว่า20 โลนะฮะ คนปั้นนี้ยังไม่รู้เลยกี่ไม้นะฮะ
10 ไม้เข้ามาแล้วเก็บไว้เขายัง
เยอะครับเยอะมาก
เกินพันครับ
เกินพันด้วยโอ้ผมว่าน่าจะมี 2,000 ไม้มั้ยเนี่ยถึงไหม
เดี๋ยวคุณเอาลงหนึ่ง
1,500 ไม้
สัก1 นาที
ประมาณนั้นได้
ประมาณ 1,500 ไม้เนาะ ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้เป็นไม้ไผ่นะฮะ ใช้ไม้ไผ่นะครับ
หลังปีใหม่
เป็นแบบนี้นะฮะ
เดี๋ยวหน้าร้านมีเดี๋ยวได้เข้ามาเดี๋ยวเรา4 นาทีเดี๋ยวได้เลย ไม่ได้ให้โกรธทันที
ทำมาจากปลาอะไรครับพอรู้ไหมครับ อินทรีนะฮะ ครับ
เอาไปลงเป็นไม้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้เกียร์หน้าร้านเลยผมขอเราแป๊บเดียว 4 นาทีแล้วเดี๋ยวต้องที่ทำเดี๋ยวต้องไม้จริงนะ โอเคนะครับ
ต้องใช้ความชำนาญนะครับให้เท่ากันนะฮะ
สุกหมดแล้วครับพี่สุกไม่ได้เดี๋ยวกินไม่อร่อย
สุกไม่ดีกินไม่อร่อยนะฮะ
ครับสุกไม่สนิทกินไม่อร่อย
ครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ เออเนี่ยเดี๋ยวสุกพร้อมกันเนี่ยสุกพร้อมกันเนี่ย
นี่ครับเครื่องหมุนนะฮะ จะเป็นมอเตอร์นะครับ ใช้มอเตอร์นะฮะ ลูกค้าลุมมาตอนนี้ครับ ลุมรอเลยนะ
เดี๋ยวครับแป๊บเดียว
ต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะ จะ
ประมาณ
ทานของอร่อยนะครับ
3-4 นาทีต่อหนึ่งเตาครับ
ครับ
อ้าวโค้ดเร็วครบยัง
คนละ5ไม้10ไม้10ไม้20ไม้นะครับแต่ละคนนะ ก็ไม่ทันนะฮะ ย่างจากทางนู้นมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอามาทางเตานี้นะครับ
นิดเดียวนิดเดียวเฮียมันสุกก็สุกไม่หนึ่งแต่กินไม่ไหวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไอ้น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
30 บาท
ของน้องเสร็จแล้ว15ไม้เสร็จแล้ว วางน้องโอเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ กี่ไม้นะ ได้10ไม้เสร็จแล้วทำใส่ถุงอีก10ไม้เลย7 นาทีได้พร้อมกัน2เจ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่รู้ 10ไม้ได้ยังหนู
ใจเย็นครับกำลังจะสุกมาเร็วจังเลย
ลูกค้าไปเดิน
ขอ
ไม่มี
มาแล้วนะ
10
อะไรกันวันนี้ ซื้อของเฮียเด่นเสร็จแล้วตรง
อ๋อ
ปลาหมดละซื้อแล้ว
เดี๋ยวไปเดียวพี่ไปเดียวไปเดียว
ลูกค้าเข้าร้านเยอะเกินนะไม่ทันครับ
ได้เดี๋ยวไปเดียวครับเดี๋ยวไปเดียว 3 นาทีอ่ะหนูแป๊บเดียว เดี๋ยวสุกพร้อมสุกพร้อมเอาไปไหนเอาสุกพร้อมพี่เหรอสุกพร้อมกันแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรยืนรออยู่ตรงนี้แหละ
แป๊บเดียวนะจ๊ะ
ขี้เกียจไปตรงอื่นแล้ว เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเดินเหนื่อยแล้วใช่ไหมฮะ
เดินเหนื่อยแล้ว
สิบไม้สองเจ้าเนี่ยเสื้อเนี่ยเสื้อเนี่ย เดี๋ยวได้ตามครับใจเย็นสุกพร้อมกัน
แจงลอน
ย่างยังไงก็ไม่ทันครับลูกค้ามา เข้าร้านตลอดเลยครับ
ถามผมไม่ได้ต้องถามเจ้าของเขาจะยอมไหมครับ <laughs> ก็ค้าได้งั้นนะผม เจ้าของไม่ยอมเราก็ให้ไม่ได้ครับ ใส่ถุงเร็วใส่ถุงเร็ว โอ้พี่10 ไม้ตรงนี้
มันไหม้ไปแล้ว เออมันไหม้เอาอันที่ไม่ค่อยไหม้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวตัดทิ้งนะพี่ เพราะบางทีบางอันต้องยอมเพราะ อีกซี่มันยังไม่สุกครับผม อย่างเงี้ยอีกซี่มันยังไม่สุก
ไม่ต้องกลัวนะครับตรงนั้นตรงดำๆตัดออกหมดนะครับ
ครับผม
ตั้งใจตัดออกครับ ต้องสุกๆหน่อยนะฮะ
โต๊ะไหนเกมตัดให้เขาด้วย เสร็จแล้วครับผม
10 ไม้ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับเกียร์หน้าร้านเลย ไปเดี๋ยวแป๊บเดียว ไม้เจอเร็ว
อืม เองไปเองไปได้
เดียวครับเดียวเดียว กี่ไม้นะ5ไม้แล้วอันนี้กี่ไม้ เอาไปครับกี่ไม้10ไม้เดี๋ยวไปเดียวแป๊บเดียว5ไม้แล้ว10ไม้
เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะฮะว่า จะอร่อยหรือเปล่านะครับ10 บาทนะครับนี่มานี่ รสชาติออกหวานนะครับหวาน ก็มีพริกแกงรสหอมนะครับหอมพริกแกง ใช้ได้ครับผมใช้ได้ นะครับ หอมเครื่องแกง หวานนะฮะ อร่อยครับผม ร้อนๆครับกินร้อนๆอร่อย ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับผม ตลาดประมงท่าเรือพีเนี่ย ท่าเรือพีนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ